นอนเนี่ยก็พื้นจากเจ้าเดียวกัน
มีหน้าล่ะ
พื้นน่ะเหรอ
ใช่พอพื้นเนี่ยไปมาแล้วก็แบบ
อ๋องานดีงานดี
ต้องรูปต้อง
ว่าเออ
งานดี
รูปไงเนียนเนียน
เนียนเนียน
อ่า แนะนำนะฮะให้ซื้อรายการเราแล้วก็จะได้พูดยี่ห้อกันแบบเต็มปากไปเลยได้ไหมล่ะ
เออ
แต่ในจุดที่ผิดพลาดก็ดูจากรายการนี้ไม่ใช่เหรอ
ยี่ห้ออะไรนะ
โอเคห้องนี้มีอะไรบานบ้างปะ
ก็ไอ้พื้นนี่แหละ
ห้องพื้นเนี่ยบาน
ทำไมอ่ะ
กี่แสนนะ
พื้นนี้ประมาณสามแสน
มันบะ บานเพราะว่าราคาอาจจะ
เออเรา
ตามราคา
สูงแต่ว่ามันสวยนะ
มันสวยมันสวยแล้วเนื้อมันดีถอดรองเท้าเดินนี่คือแบบ
มันทำครั้งเดียวใช่ไหมล่ะไม่ได้ต้องซ่อมแซมอะไรเขาจบเลยใช่ไหมเออ
ก็ไม่ต้องอันนี้คือเขาบริการดีอยู่
ใช่
ดีมากดีมาก
อ่าทำดีทำดี
เอ้ยใช้ได้
อืมครับ
เตียงเนี้ยบานเพราะว่าตอนแรกอ่ะทำเป็นไม้แล้วมีหุ้มลามิเนตไม่ใช่ไม้จริงใช่ไหม
นี่สับจริงเหรอ
ครับ
แล้วปานั่นแหละไปรีสอร์ทอีกแล้วแล้วรีสอร์ทเขาใช้ไม้จริงคนที่รีสอร์ทบอกเราใช้สัจจะวัสดุจริงหมดมัน
อืม
สัจจะ
อื
เขาจะใช้คำนี้
วัสดุ
มอ่า
ป้ากลับมาเปลี่ยนเตียงไม้จริง
เราควรจะปิดตาปลาไปสักพักหนึ่งจริงๆแล้วปิดการรับรู้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ป้าติดจอป้าชอบเที่ยวด้วยป้าดูเยอะด้วย
สัจจะวัสดุเนี่ยหินไม้หนังอะไรอย่างนี้
แต่รวมแล้วโคตรเท่เลยอ่ะเนี่ย
เท่มาก